สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านสู่การประมวลผลภาพกิจกรรม โครงการก้าวไปด้วยกัน นำโดยนายปุณรัตน์ ธำรงพัฒนารักษ์ ประธานศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาจักราช 2 และผู้บริหารสถานศึกษาภายในศูนย์เครือข่าย สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับโครงการก้าวไปด้วยกันจักราช 2 วันนี้เราจะมาพัฒนาโรงเรียนบ้านละกอ ตำบลศรีละกอ อำเภอจักราชค่ะ ตามที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 ได้มีการจัดกิจกรรม Kick Off เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพการทำงานของลูกจ้างประจำและนักการภารโรง ทางศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาจักราช 2 จึงได้มีการจัดทำโครงการก้าวไปด้วยกัน เพื่อสนองนโยบายของสำนักงานเขตค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมการทำงานของนักพัฒนาของศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาจักราช 2 กันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์นักพัฒนาของเรานะคะ ว่ามีความรู้สึกอย่างไรที่ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาจักราช 2 กันค่ะ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
มันหายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะที่วันนี้ได้มาพัฒนาศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาจักราช 2ค่ะ
ก็รู้สึกดีนะครับ ที่ได้ช่วยพัฒนาทั้งศูนย์เครือข่ายเราได้มี ได้พบปะเพื่อนพี่น้อง กลุ่มนักการและที่โรงเรียน มันก็ได้ ยังไงล่ะครับ ได้ ดีอ่ะ ช่วยกันพัฒนาดีกว่าโรงเรียนเดียวทำคนเดียว ครับ
ขอบคุณนะคะ
ก้าวไปด้วยกัน